ครับมาดูเก้าภาพมงคลนะฮะประดับบ้านเสริมดวงปังๆเลยนะฮะอย่างอย่างดีอย่างแรงเลยว่างั้นเถอะ <laughs> นะครับ ครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าการแต่งบ้านนอกจากจะทำให้บ้านสวยงามและก็น่าอยู่มากขึ้นแล้วนะฮะ ยังสามารถเสริมดวงเรื่องของโชคลาภนะฮะและก็ดวงทางด้านการเงินได้อีกด้วยนะครับถ้าหากว่าเราแต่งบ้านอย่างถูกวิธีตามหลักฮวงจุ้ยนะฮะแต่ว่าจะแต่งบ้านแบบไหนอย่างไรให้ถูกหลักฮวงจุ้ยและก็เสริมดวงทางด้านการเงินเนี่ยนะครับวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับแล้วก็ ดีอะนะฮะอ่ะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ หนึ่งภาพปลาคราฟ ปลาคราฟเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ที่มีนิสัยชอบว่ายทวนน้ำเปรียบเสมือนกับการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหานะครับจึงเป็นสัญลักษณ์ของผลกำไรจากการทำธุรกิจการไหลเวียนของลูกค้าที่เข้ามานะครับและก็ความสำเร็จนะฮะซึ่งจำนวนปลาในภาพที่เป็นมงคลครับก็คือเจ็ดตัวแปดตัวหรือเก้าตัวโดยเจ็ดตัวจะเป็นเลขมงคลของทาง ชาวญี่ปุ่นเขานะฮะแปดตัวก็เป็นเลขมงคลของชาวจีนนะครับและก็เก้าตัวเนี่ยก็เป็นเลขมงคลของชาวไทยนะฮะ ตำแหน่งการติดตั้งที่ ดีนะฮะของภาพปลาคาร์ฟเนี่ยนะฮะก็คือ ฝาผนังด้านทิศตะวันออกของร้านค้านะครับหรือว่าด้านขวาของโต๊ะเก็บเงินอันนี้จะดีนะครับ ข้อควรระวังครับก็คือห้ามติดภาพเหนือเตียงนอนเพราะว่าปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่อยู่กับที่ใช่ไหมมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ <laughs> นะฮะก็จะส่งผลให้การเงินรั่วออกควบคุมไม่ได้นะครับมีรายจ่ายเกิดขึ้นมากมายอย่างนี้นะฮะ ภาพมงคลตัวที่สองครับภาพเรือสำเภา ครับเนื่องจากในสมัยก่อนการค้าขายต่างแดนเนี่ยนะฮะต้องใช้เรือสำเภาเป็นพาหนะใช่ไหม ในการขนย้ายสินค้านะครับในการขนส่งสินค้าจึงทำให้เรือสำเภาเนี่ยฮะเป็นสัญลักษณ์แห่งความ มั่นคงนะครับซึ่งตามความเชื่อก็หมายถึงการทำมาค้าขายที่ราบรื่นนะครับไร้อุปสรรค มีเงินทองมั่งคั่งนะครับร่ำรวยนะฮะได้ผลกำไรงอกงาม คือผลกำไรงามว่างั้นเถอะ <laughs> นะฮะ ตำแหน่งการติดตั้งที่ดีครับก็คือ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมติดตั้งทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะเพื่อช่วยเสริมพลังฮวงจุ้ยนะครับ ข้อควรระวังครับก็ห้ามเป็นภาพที่หันหัวเรือออกนอกบ้านโดยเด็ดขาดนะครับ ภาพมงคลตัวที่สามครับภาพต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ก็เป็นต้นไม้ที่มีใบเขียวตลอดปีเลยนะครับแม้ว่าในฤดูหนาวเนี่ยต้นไผ่ก็จะไม่แห้งตาย ลำต้นจะตรง นะครับและเมื่อโดนลม ต้นไผ่ก็จะเอ็นอ่อนพริ้วไหวไปกับสายลมนะครับตามความเชื่อเนี่ยต้นไผ่หมายถึงความก้าวหน้า นะความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่หยุดยั้งนะความซื่อสัตย์ไม่คดโกงนะครับ ครับตำแหน่งการติดตั้งที่เหมาะสมครับก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ข้อควรระวังครับห้ามเป็นภาพต้นไผ่ที่ลำต้นแตกหักนะฮะ จะต้องสมบูรณ์นะฮะ คือเนี้ยบอะ <laughs> นะฮะ ภาพมงคลที่สี่ครับภาพนกยูงรำแพน นกยูงเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามครับและก็ด้วยความที่แบบว่าเขามีลวดลายใช่ไหม นะด้วยลวดลายของหางที่เหมือนดวงตานะครับจึงเหมือนความเชื่อว่านกยูงเนี่ยเป็นสัตว์ที่มี หนึ่งพันดวงตาที่ช่วยจับตามองนะครับแล้วก็ปัดเป่าความชั่วร้ายตามความเชื่อมงคล นกยูงเนี่ยนะฮะจะช่วยป้องกันการทรยศ นะการไม่ซื่อสัตย์จากบริวารลูกน้องและก็หุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับทั้งยังช่วยเสริมความเจริญในด้านของการเงินด้วยนะฮะ ตำแหน่งการติดตั้งที่เหมาะสมครับก็คือโถงทางเดินเข้าหากใครอยากเสริมเรื่องของความรักครับให้ก็ให้ใช้ภาพนกยูงคู่หรือว่านกยูงรำแพนนะครับ ข้อควรระวังครับ ระวังอย่าให้ภาพเก่านะหรือสกปรก เพราะจะทำให้เกิดความอัปมงคลนะครับ ภาพมงคลตัวที่ห้าครับภาพตะกร้าผลไม้ ผลไม้นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับหากจะให้ดีเนี่ยนะฮะในภาพควรมีผลไม้ดังนี้ครับ ตัวที่หนึ่งเลยคือกล้วยนะฮะกล้วยก็หมายถึงการกวักโชคลาภเข้ามาการมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับตัวที่สองก็คือแอปเปิลนะแอปเปิลนี่ก็หมายถึงความสันติสุขใช่ไหม สามสาลี่นะฮะสาลี่ก็หมายถึงโชคลาภเงินทองนะครับตัวที่สี่ครับก็คือส้มสีทองอันนี้ก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความเป็นมงคลนะครับตัวที่ห้าก็เป็น องุ่นใช่ไหมองุ่นนะครับหมายถึงความเพิ่มพูนเงินทอง ครับสำหรับการติดตั้งนะตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดตั้งภาพตะกร้าผลไม้เนี่ยก็คือห้องอาหารนะครับ ข้อควรระวังนะฮะควรหลีกเลี่ยงภาพผลไม้ที่แห้งเฉา นะครับ ภาพมงคลที่หกครับภาพม้าแปดตัว ม้านี่เป็นสัญลักษณ์ที่มีความว่องไวนะครับไม่ ไม่อยู่นิ่งนะไม่นิ่งไม่อยู่กับที่ นะครับเต็มไปด้วยพลัง นะฮะตามความหมายของความเป็นมงคลเนี่ยนะก็จะหมายถึงการประสบความสำเร็จทางธุรกิจการค้าการเลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วนะครับจำนวนม้าในภาพควรจะมีแปดตัวนะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงความสำเร็จจากทุก ทุกทั่วสารทิศนะทุกทิศ <laughs> นะฮะและก็ควรมีท่วงท่าที่กำลังวิ่งหรือก้าวกระโดดนะครับจะดีอย่างยิ่งครับหากรูปในภาพเนี่ยรูปม้าทั้งแปดตัวมีลักษณะท่าทางที่ไม่เหมือนกันนะฮะ ตำแหน่งการติดตั้งภาพที่เหมาะสมครับก็คือควรให้ตัวม้าเนี่ยวิ่งเข้าบริษัทหรือว่าวิ่งเข้าตัวบ้านนะครับเพื่อเรียกโชคและเงินทองให้ไหลมาเทมานะครับ ข้อควรระวังครับไม่ควรติดตั้งภาพในทิศทางที่ม้าวิ่งออกข้างนอกบริษัทหรือว่านอกบ้านนะครับเพราะมันจะหมายถึงเงินทองที่รั่วไหลนะเงินทองรั่วไหลนะฮะ ภาพมงคลที่เจ็ดครับภาพน้ำตก น้ำตกเนี่ยนะฮะเป็นสถานที่ที่มีการไหลเวียนของพลังงานตามความหมายมงคลก็เป็นสัญลักษณ์ของการเรียกโชคลาภเงินทองนะครับลักษณะของน้ำตกในภาพต้องมีแอ่งน้ำรองรับสำหรับร้านค้าก็แนะนำว่าให้ติดภาพวาดที่เป็นรูปน้ำตก ทะเล ลำธารหรือว่าแม่น้ำก็ได้นะครับเนี่ยก็ติดไว้ที่หลังโต๊ะหรือว่าหลังเคาน์เตอร์เก็บสตังค์เพื่อให้สายน้ำเรียกโชคลาภเงินทองเข้าร้านนะครับ ครับสำหรับตำแหน่งการติดตั้งที่เหมาะสมครับก็คือ บริเวณหลังโต๊ะหรือเคาน์เตอร์เก็บเงินนะครับ ข้อควรระวังครับ ติดตั้งไม่ให้สายน้ำในภาพไหลออกนอกร้านค้าหรือนอกบ้านนะครับในภาพด้านปลายของน้ำตกครับควรมีแอ่งน้ำรองรับและก็ต้องไม่เอ่อท่วมออกมานะครับ ภาพมงคลที่แปดครับคือภาพมังกร มังกรนี่เป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวจีนนะครับทั้งยังเป็นสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์นะเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภบารมี ความรุ่งเรืองนะครับความแข็งแกร่งความตั้งใจความอดทนหากเป็นภาพมังกรเหยียบเมฆเนี่ยนะฮะจะสื่อถึงอำนาจนะครับจะสื่อถึงอำนาจนะฮะการเป็นผู้นำนะครับ ครับสำหรับการ ตำแหน่งการติดตั้งที่เหมาะสมครับก็คือทางทิศตะวันออกของบริษัทหรือบ้านนะครับให้หันหัวเข้าด้านใน นะครับ สำหรับข้อควรระวังครับก็คือห้ามติดตั้งไว้ในห้องนอนเด็ดขาดนะครับ ภาพมงคลที่เก้าครับภาพช้าง ช้างนี่เป็นสัตว์แห่งความสมบูรณ์นะครับเป็นสัตว์แห่งความสื่อถึงความใจดีไม่เบียดเบียนใครนะครับตามความหมายแล้วช้างก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์และก็ลักษณะที่สูงใหญ่ของช้างเนี่ยตามหลักของฮวงจุ้ยก็เปรียบเสมือนกับภูเขาสูงใหญ่นะครับช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์นะช่วยเพิ่มความสำเร็จและก็ความกระตือรือร้นนะครับ ตำแหน่งการติดตั้งภาพที่เหมาะสมครับก็คือทางทิศใต้กระตุ้นความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับ ทิศเหนือก็กระตุ้นโชคลาภ ทางทิศตะวันออกครับก็เสริมความมั่นคงในหน้าที่การงาน ในส่วนของทิศตะวันตกนั้นก็เสริมเรื่องของเงินทองนะครับ ครับลองลองเพื่อนๆลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับดีมากๆนะฮะ ครับด้วยความรักความปรารถนาดีจาก zeeraShop ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้านทุกท่านครับสวัสดีครับ